นี่ไงคะ พ่อแม่นกสองตัว พ่อกับแม่ค่ะ วนเวียน เห็นไหม วนเวียนมา มาที่ต้นไม้นี่แหละ อ่า อ่า มันมาเกาะแล้ว มาเกาะ เกาะ เกาะ จะปีนหาลูกมันละ นั่น บินไปละ พ่อแม่นก นี่ไง ลูกมันร้อง ลูกร้อง ลูกร้อง ลูกร้องนางเลยมาหาลูก โอ้ย ลูกก็ช่างรู้รู้นะ รู้ว่าแม่มาเนาะ อ๋อ เขาส่งเสียงหากัน เขาส่งสัญญาณหากัน ก็เลยรู้ว่าลูก แม่มาพ่อมาก็เลยเสียงร้องจิบจิบจับจับอยู่นี่เนี่ย นั่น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 ขึ้นไปละ ขึ้นไปละ ขึ้นไปลังละ ขึ้นไปลังละ อ้าว ไปแล้วเว้ย ดู ดูพ่อแม่เขานะ โอ้ย ชีวิตนี้ ไม่มีอะไรทำเนาะ นั่งเฝ้านกอยู่เนี่ย นอนดูธรรมชาติ ดูดูดู โอ้ย คู่กัน คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน ดูสิคะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน มาที่มาเลี้ยงลูก เดี๋ยวแมวก็เอาไปกินหรอก เนี่ย ดู เออ ได้เห็นพ่อแม่เขาแล้ว นะจ๊ะ